สวัสดีครับไร่ทองนุชครับผมวันนี้นะครับผมจะพามาผสมยานะครับฉีดกำจัดไส้เดือนฝอยในดินนะครับผมนี่นะครับจะเป็นยาที่ผมใส่เนาะเป็นวิรัมพามนะครับขวดหนึ่งนะครับต่อน้ำร้อยยี่สิบลิตรกับบาปูทั้งสี่เลยเนาะอันนี้ก็จะเป็นท่อที่ผมจ่อใส่ตรงน้ำดูดเข้าเครื่องนะครับสูบน้ำเนาะก็จะมีวาล์วปรับนะครับสำหรับปรับอ่าดูดเร็วดูดช้านะครับผมเพื่อที่จะเข้าปั๊มเนาะบัดที่นี้พอเข้าปั๊มเขาก็จะมีใบพัดตีน้ำให้มันเข้ากันกับมัน ยานะครับที่ดูดน้ำขึ้นมาให้มันส่งไปน้ำทอไปเข้าแปลงนะครับเนาะพอผสมแล้วก็ฉีดนะครับพ่นทั้งสี่แล้วครับไปน้ำหัวสปริงเกอร์เนาะมันก็จะกระจายนะครับอยู่ถึงลำต้นแล้วก็อยู่ถึงส่วนอื่นๆของแปลงเนาะนะครับอันนี้ก็จะ ฉีดให้มันถึงแปลงที่ทำผลแล้วก็แปลงที่เฮ็ดกิ่งพันธุ์นะครับก็จะสเปรย์ทั้งข้างบนนะครับก็สเปรย์ทั้งข้างล่างนะครับเพราะว่าข้างบนให้มันถึกตุ่มนะครับเนาะนี่ก็คือวิธีการกำจัดไส้เดือนฝอยนะครับของแปลงผมเนาะเพราะว่าเป็นพื้นที่ดินทรายนะครับทุกๆสามเดือนต้องเฮ็ดนะครับบ่สั่นบ่ได้เนาะโรคไส้เดือนฝอยนี่เข้าแน่นอนนะครับก็เอาเรื่องดีๆมาฝากครับผม